ก่งตึงโกไอ้เฮ้ย
อ้าว
เอาละนั่นไอ้เหลี่ยมไอ้คอยข้างดีไปดีเงาปุ๊นี่หรอ
ครูชก ครูชกระวังอย่างนี้
โอ้โหเราไม่มีแดงกับน้ำเงินเนี่ยเขาเนี่ยแดงกับน้ำเงินธรรมดาเทพที่นี่เห็นแดงกับน้ำเงินเนี่ย
มีจื่อก็ นี่เป็นเวที
เอาละ ไอ้พวกนี้เลี้ยวข้างเลี้ยวได้หรอ
ลุมพินี
เอาเอาขุดก้นเขาละ อดกลางตัวเอาดีตายไหม
มันนี่
ดู โอ้
อืมกำนี้
อืม
โกงหมดตับเอาได้ยินกัน
ปัดท่อซอยละ
อาตะดินเลย
เรียบร้อยละ ถ้าจินี่ชนะก็
วาสนะเดรยันแขวดคามเอาก้านว่าน่ะ
มันยอมเดียว
เจนี่เจนี่เจนี่
ยกลอยเลยนะครับยกลอยนะครับ
เจนี่คนที่กำก้อนปล่อยเลยเนอะ กำเออก็ปีเลี้ยงพายพ่นปล่อยเลยนะทางเขาหนีบนะเขาต้องเลี้ยงหนีบที่นี่นะไอ้ตัวนี้เก่งได้เฮ้ย
นี่ขวานนะครับขวานแมงคำนะครับนี่
อืม
ยกลอยนี่หมายความว่าอะไรนี่
หมายความมันหมายความมันได้หนีบเหมือนกัน
ดู
หมายความว่าจะได้เนาะ เอาเนาะ
เอ้ยอย่านี่จะแดงมันก้านมันลอยแล้วมันยังอย่างบ่ได้ละ
โอ้มันเนี่ยมันก็เตือนการเหมือนกัน
ไอ้นี่จะตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่ละ ว่าไป เก่งเนี่ยตัวนี้เหรอ เขาข้างนี่ไม่ดีเงา
บ่อยแล้ว
ของก้นยังดีอ่าพวกนี้เนี่ยไปชั่วเลยเนาะไอ้ ถ้าอีน่ะนั้นถ้าเอากว้างๆถ้าเขาบนเหินน่ะ เอาละลงมาละลงมาละป้าเถอะยันนัดไอ้ง่ายๆก็ยัน เอาละนัดง่ายๆก็แต่โดนซ่อมมันมันน่ะเออโดนนี้มันมันมีชิด อ๋อไอ้พวกนี้ไปข้างที่ไม่ดีเงาแต่แล้ว
แบบ
ดุเฮ้ยมันนี่เนบจนกงมัน เอาคำนะ ปุ๊บปุ๊บ เขาคำกันแก้มตัวนี้หนากว่า เขาคำได้เสียเปรียบตลอด เอาละดันละ ไอ้หิงเล่นไอ้ไม่บบหลังบบ บบเป็นตอนอย่างใกล้หิงบบ อ๋อคำกันยังนะ ยำยังออกละมดคำยังออกละอ่าไปสู้ ยันมันในได้ใหญ่หิวเขานี่กะพอได้สมเต้ากันยัน
อืมพอกัน
อ่า อ่า กูปัญหา วันเฮาพันหน้าติ๊กๆคนใดไปโล
คู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เหรียญเดี๋ยวนี้มีโควิดเหรียญตัวห้าบาทแล้ว โอ้ยันนอนงอหมดไอ้หิงยันเหรียญ
อืมงองไอ้คน โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะฮะ
มึง อ่าเก่งด้วยตัวนี้นะบิดเขาบิดมันได้เปรียบเลย โอ
อืม้
เออขึ้นไปขายยางละ
ขอพุทธเลยมีก่อนวะ
นี่ยันตายนี่กันเนาะ
ไหนนัดเขามาดิก้า
หน้าอกลง เอาละโอ้ หยอกกันยังคือ อ่ามันแล้วเลี้ยงกากานี่
โอ้โหยกครับยกครับยก
เอาละยกละ เอาละ
เอา
โอ้แต่งหากันละ จนบนนอน้อยน้อยน้อยเนี่ยไม่ควิดลนมาเห็นแล้วหันละ ไล่กันบ่มีทางวนได้เลยอะ
สนใจติดต่อมาได้นะครับคู่นี้ครับ
<laughs> เอาตายเนี่ยเขามาเล่น โอ้
อันนี้เป็นเจ้าของนะครับขาย
เนาะ
ติดต่อมาได้นะครับ
เนาะเอาละ
บ้านน้ำมันอำเภอแม่จริมจังหวัดน่าน
ต้นไม้กันเลยรถรถหาหาไอ้
มีไหนมันค้ามมาได้มุน
มีละ มาเล่นกันเท่านั้นนะ
เพราะนั้นยังเขาเล่นเอาม่วน โอ้โห อืม
เอออันคนบอลพวกกว่าเมนนั่นนะบอลเขาเปิดจนเขายันบอลตาต่อ
เออมันกะ
เอ้ามันไปกินยางพารามันให้ว่ามันจับยางพาราก็นะพอตีนมันแต่ยางนะ
อือหือ
โอ้โหเสียงมันก็ โอ้ แต่ทนอ่อนมาแสดงมันเอาทำบ่มีโควิดไหนจะไปจนแล้วเนี่ย
ขอดูอุปกรณ์หน่อยครับอุปกรณ์ อันนี้ทำเองนะครับจากไม้อะไรครับไม้อะไรครับ
เนาะ
นี่เนี่ย
ไม่ดูไม่ไปดู
เขาเรียกไม้อย่างว่ามน
นะ
นั่นน่ะ
นะ
นั่นน่ะ
ไม่พัน
ไม้พัน
ไม่พันโอ้เอากบนอกกระไรพอก็ไปไทยวัสเนียนท่านหากันอยู่หันจนอยู่หัน
อันข้างในนี้เป็นตัวแม่นะครับเนี่ยตัวนี้
ตัวเมียวัว
ตัวเมียตัวเมีย
มันตัวแม่ <laughs> นี่ลูกมันนี่แม่
<laughs> เออตัวเมียเนาะตัวเมียอันนี้เอาใส่อันนี้เปิดออกได้เนาะ
ไปได้กัน
เปิดได้นะเอาเอา
โอ้เขาโห
เอาตัวเมียใส่ข้างใน
นี่ โอ้เขาลงกันน้ำมันยันนี่นะโมจิงไห้มาเขาเล่นนั่นนะจิงไห้มาพอจืดนั่นกะทีมฟุตบอลกะ กวางส่งนั่น นี่ อู้ท่า นักสิกันเฮ้ย อู้ท่า เขาไปพันที่บ้านเฮามียันเล่นแต่แต่
สงครามยังไม่จบนะครับ
จัดจัดจัดล่ะ น่าขำแหง
ครบสิบนาทีนะ
เป็นตัวหลังตัวนี้เป็นได้นี่
เอากรรมการ เร่งหน่อยเร่งหน่อย
การก็กรรมการก็นะ
กรรมการเร่งหน่อย โอ้ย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 
โอ้ตีตัวนี้ตีนหลังเสียกะ เออ เออตีนหลังบกก็บางทีก็
โดนยกเมื่อกี้กันนะ
ปัจจัยตีนหลังก็บนั่นจะกินนี่
เอาเอาเร่งเกมหน่อยกรรมการเร็ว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  ผู้ชมหลายคนนะเนี่ยสามหมื่นไปเนี่ย
เขาทายลงมาได้มาดามนี่
ผมมันจะ ตอนเขาปูแดงเด้อเราเต่าโล่เนอะ
อ่า
<laughs>
เงียบ
เสียงมันช่วยอย่างมัน
นะ
เสียงตัวนั้น
กระเทียนมาเลย
อ๋อ
มันกระเทียน
อ๋อเสียงทางกระเทือนเขาเนาะ
เสียงกระตุ้น
โอ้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 ยยกอีกแล้ว
อ๋อตายตายนี่นั่น
โดนโดน มันย้อมเตี้ย
ในการที่ละบโดนเต็มดีๆบโดนเต็มเต็ม พอละยันอีดูมัน ไปมันบักย้อมกันเลยจะนี่ท่านเอาซ่องไปพร้อมกับ
ครบสิบนาทีก่อนเนี่ย
มีไหนสินาที
หกนาทีแล้ว
เออ ได้กี่คำแล้วเนี่ยสามสี่คำแล้วเนี่ยเอาละ
อือหือไม่มีใครยอมใครนะครับ
เอา วนกันขนาดนั้นเอาเอาละ
แม่
โอ้โอ้เอาละคำห้าแล้วนี่ห้าเตี่ยแล้วนี่
เปลี่ยน หนีบหนึ่งข้างหรือหนึ่งข้างหนึ่งคำกัน
เออเล่นจนได้แปดคำอ่ะ
อืม
ยาวๆคนนี้หน่อยเฮ้ยถ้ายาวไปเขายาวๆได้เขา เขาต้องได้ตัวแรกนั่นได้กำเดียวนะผมเหมือนละ
หนีบตายเลยมีก็
นี่กะ มานี่โดนไตเลย
เข้าหน้าอกเนาะ
ทะลุเลย
อืม
เขาซื้อไปปันห้าก็แล้วนะ จนเอาล่ะนัดตอนนี้จะอยู่ไปอยู่ไอ้ตอนนี้โดนไอ้เฮ้ย
เอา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  ผมจะตั้งชื่อจะได้ว่าสีเหมือนกันวะ
ตัวได้โดน
การผู้นั้นนะไอ้หอผู้นั้นเน้นไอ้หอ อืม
อืม
อืม คำแตบดิหอ
โดนมันแหงนะ มันตัวมัน
เอาละถอยละไอ้นั้นไอ้ถอยละไอ้นั้น
เอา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 เกม
ไปเตี่ยไปเตี่ย
ไปแล้วแน่เออไป
ยังไงครับยังไงครับโอ้โห
ไอ้มันยอมแล้วไอ้มันลุบละเอาละ
เขา หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
มันได้เปรียบ มันได้มันเสียเปรียบมันคำเสียเปรียบออกเลยบดันเลยอ้าตายนอกกับก้านเฮ้ย
อือหือครับ
แงบ
นอกกับก้านในกับก้านจะนี่ได้
ย่อย่อย่อย่
วนไปวนไป
ย่อ
มันดันกันอยู่เนี่ยเกิดกันนั่นกันนะกดกันอยู่เอ้า อ้าไอ้เหลียวเฮ้ยตอนนั้นขวางก้นแล้วไปเหลียวเงาฮึ
โดน
อือหือ
ได้มาใหม่นะนะโอ้ละวิทย์ไป
ตั้งกำลังหาเหลี่ยมให้กับตัวเองนะครับแต่ละตัว
โดนโดนแม่ม
บ๊อบ ไปกันนั่นกันโอ้ดิ้นกันเลยปัดอันนั้นนะป้าเราไอ้พวกนี้เข้าข้างเลี้ยวแล้วละมันกดอยู่ไหนตอนนั้นกดอยู่ไหน
แม่ม
เอาละบ๊อบเต็มคออ้าบทุเต็มคอตีนมันเต็มคออ่าไอ้เหลียวเฮ้ยพวกนี้เฮ้ยโอ้ โอ้ บ๊อบโดนโดนไอ้
โดน
อือหืออืม
ป้านั้นหอบตีนแล้วนั้นหอบตีนแล้ว โอ้ถ้าโดนมันเลยไอ้พวกนี้เก่งไอ้เฮ้ย ข้างเก่งไปเก่งเงายอมแล้วนี่นะเจียข้างก่อน
มันยอมเดี๋ยวละเสียหายแล้ว
เออบอกยอมเดี๋ยวละไอ้
อืมล้มละล้ม
เดี๋ยวจะอีปล่อยมันเลยนะ นี่น่ะโดนก้นนี่
เอายังไงครับเอายังไงครับ
เออ เออไปละ
นัดยอมแล้วนัดจะหาปอโดนละ
ยอม
มาแล้วมันบดุไอ้ตัวนี้มันโดนอะไรเตี้ยละ
เดี๋ยวขอดูผู้ชนะหน่อย
จะวางกะ เนื้อนั้นในแฝงสู้นี่นั่นไง
นี่โฉมหน้าผู้ชนะนะครับ
แฝงสู้นี่โดนแม่งแง่ได้สามเตี้ย
โอ้
ลงเลยตัวห้าบาทครับ
สู้ทำไมเนี่ย
ผู้ชนะนะครับเกมนี้
ถ้าคนแปลงประจำสู้ละนั้น อ่ามันไม่มอนเงา
อันนี้คือผู้ท้าชิง
สู้เลยในแปลง
อืมเดี๋ยวนี้กำลังสู้อยู่นะครับ
นอนบนนั้น ห้ามพันเนี่ยพันเนี่ยเอาละเอาละกลับอาหารหน่อย
ดมกินตัวเมียอยู่
เดี๋ยวละ บอกมาเหมือนกัน
เพื่อนรีวิวไอ้ วิธีเอาตัวเมียออกหน่อยเอาเอาใส่ออกอย่างนี้เลย
น้องมีไหนเนี่ย มีไหนเนี่ย
ลองรีวิวหน่อย เอาออกก่อน
เดี๋ยวเนี่ยออกออกมายำตีนมันพุทธฮันเด็ดมันไหนยังจะเขาอยู่
เออ
เฮ็ดเนาะ
ทรมานสัตว์นะ
อ๋อ
ยังเขาจะว่านั่นเลย
บอออกกินได้สไลด์ออกอีได้เนาะ
อ่าสไลด์
ทรมาน
อ๋อสไลด์
สไลด์เนี่ย
ทรมาน
สไลด์ออกแล้วเอาตัวเมียใส่
อืม อืม
ใส่เพื่ออย่างอะ
ป่าไม้จับไหนเฮ้ย
เดี๋ยวให้มันสู้กันก็
เอาให้มันได้กิน
สัตว์ป่าสงวนนี่
เออมันได้กินให้มัน
ได้กินตัวเมีย
มันมันจะนั่นเออมันจะ
แล้วมีฮึดสู้เนาะ
ณฤดูผสมพันธุ์มันก็จะอี้กับจะสู้กันกะเพื่อแย่งตัวเมียกะ
อ๋อเป็นธรรมชาติเนาะเอาข้าวอีก
บ๊อบ บ๊อบ อ่าแล้วก็เอาไอ้ก้านข้างพวกนี้ ข้างก้าน
จะไปเยี่ยมน้ำนาอย่าไปไปกับเจนี่
เอาละเอาละสั่นดาวๆละ ก้านข้างอย่างนั้นเร็วไปเร็วเอาข้าง
อืม
โอ้เธอเสียงโอ้เธอตายการข้ามทำตาย ยังสู้อยู่หอดันอยู่หอ สู้บนนอนนั่นแต่หอมมือนึงฝ่ายมันกินไม่ได้สู้แต่เนาะกว้าง สังเวียนน้อยแกเปิดตัวได้ลนเห็นแล้วหัน เขาได้ไงโย่โย่ฮะ
ตกคือตกเลยเนาะตอน
ตกตกหยักกะ
<laughs> ปีขึ้นไป
โอ
โอ้ย้โอ้ย
ไอ้นั่นเอาคืนโอ้โอ้เอาคืนเสียเปรียบลงมาจับเสียเปรียบ โอ้
อืม
ดันขึ้นเงา จิตสมัยลูกชัยภูมิมาห้าหกสิบตัวโบมเศรษฐกาส่วนกันมันนี่เป็นอกลงหมด
อืม
โอ้โหเดี๋ยวดูแลมันเล่นดมโดนนี่มีเป็นห้อยแล้วแมงนี่มีห้อยได้เจ็บได้จีเก่าได้โอ้โหก็ปตีนไว้แต่โดนโดนบันนี้ โอ้ กินบัสนะแบบนี้นะกันบันแน่แบบนี้นะพลิกเลย อืม
อืมอืม
ขามนักมันนักเงาตัวนี้ ขามแห้งเหรอ ตายตายเอาละไปเอาละได้นั่นถอยจะได้ในขามก้านถอย ก้านแห้งจะถอยเอาละดึงออก ดึงออกสู้นอกกะ เอาสู้ไหนกับก้านมุ้งนา อ่ะแตะออกเลยแตะออกก่อน
โอเค
แตะออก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 อ่ะอย่า ก้านเลยยันนี่นะ
ขอจบการรีวิว การชกมวยระหว่าง แมงกว่างกับแมงกว่างนะครับ
ถ้าสมมติว่ามันกวางกับมันคำ
สนใจติดต่อมาเนอะครับเนอะ
นั่นติดต่อมาอย่างก็